เดี๋ยวผมจะไปตามตัวแล้วมามอบตัวตำรวจ
เห็นทางผู้เสียหายก็บอกว่ามากันเยอะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่สามคนอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่จริงโกหก
บอกมากันเต็มเลยฮะ
เออ
โกหก
นอกจากตัวหมูโจ๊กเฉลิมแล้ววันเอ่อทางวันเฉลิมมาด้วยไหมครับ
ไม่มีฮะไม่มีอย่ามาเอาเขาไปเกี่ยวข้องคุณมาถามมาพูดนี้ทำไมเนี่ย
เพราะว่ามีพยานบอกว่ายืนยันว่า
คุณอยู่ฉบับไหน ไม่คุณอยู่ฉบับไหน
เดนิวครับ
ทุเรศ
จ้องทำลาย
ไม่ใช่ครับแต่ว่า
จ้องทำลาย
ไม่มีไม่มีไม่มีคุณทุเรศ
มากเกินไปแล้ว
ไม่มีเขาไม่เกี่ยวข้องวันเฉลิมก็รู้ข่าวเขามา
มากเกินไปแล้ว
ไม่ถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ไม่อะไร
อ่ะแล้วคุณถามทำไมอ่ะ
มีจรรยาบรรณหน่อย แล้วคุณถามไปคุณก็เดี๋ยวตัดเสียงผมออกไปคุณก็ตัดแต่ตอนที่คุณถาม
เดี๋ยวพ่อพูดเอง
ผมเสียหายผมเล่นการเมืองผมเสียหาย
เขาเรื่องการเมือง ทุเรศ หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ถ้าถามนี้ทุเรศ
แล้วคนที่ยิงปืน
ไม่มีจรรยาบรรณ
อย่านึกนะว่าเป็นหนังสือพิมพ์มันจะใหญ่โตคนอื่น ฟ้องหนังสือพิมพ์คุณน่ะ เจ้าของคุณมาขอร้องผม ผมก็ถอนให้
เนี่ยอย่างนี้นำเสนอข่าวดีครับให้ความเป็นธรรมหน่อย ลูกนักการเมืองบางคนไปเที่ยวบอกว่าเป็นเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นกระทงไปเที่ยวได้ลูกเฉลิมไปเที่ยวเร็วเร็วหมดทุกอย่าง
ต้องพูด คุณอย่ามาถามอย่างนี้
วันเฉลิมกี่รอบแล้วเนี่ยผมไม่เกี่ยวข้องไปถามคนอื่นก็ดูถามผู้กำกับก็ดู
คุณถามในสิ่งที่คุณเป็นจริงคุณอย่านึกว่าเป็นนักข่าวแล้วใหญ่นะ ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ผมไม่กลัวคุณหรอก อย่าทะลึ่ง
ระวังคนฝั่งธนก็จะรุมประชาทัณฑ์
แล้วเวลาถูกฟ้องเจ้าของคุณประชาเนี่ย ไปขอร้องผมทั้งแพ่งทั้งอาญาผมก็ถอนให้
นะครับในส่วนที่ลูกเราเองก็บาดเจ็บเองแล้วก็
ผมยังไม่เห็นเนี่ย
อืม